ข้อห้ามในการเลือกตั้งสส 1. ห้ามผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เรียก รับ หรือยอมที่จะรับเงิน ทรัพย์สิน เพื่อลงคะแนน หรืองดเว้นไม่ลงคะแนน 2. ห้ามขาย จำหน่าย จ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้ง 3. ห้ามผู้บังคับบัญชา หรือนายจ้างผู้ใด ขัดขวาง หรือหน่วงเหนี่ยว หรือไม่ให้ความสะดวกพอสมควร ต่อการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้าง 4. ห้ามใช้บัตรเลือกตั้งอื่น ที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งที่ได้รับจากกปน. 5. ห้ามนำบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วแสดงต่อผู้อื่น เพื่อให้ทราบว่าตนได้ลงคะแนนอย่างไร 6. ห้ามใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้ง และเพื่อความสะดวกในการหาข้อมูลผู้สมัคร ข้อมูลพรรค การติดตามสถานการณ์ การป้องปรามการทุจริตเลือกตั้ง และข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคนไทยทุกคน ก็เข้าไปที่แอป Smart Vote แอปตาสับปะรด และแอป Civic Education ได้เลยนะครับ เลือกตั้งสสครั้งนี้ รับบัตรเลือกตั้ง2ใบ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบ ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์